โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้ เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเว็บ redshop เพิ่งประกาศมานะครับผมว่าดาบคู่โอเด้งมีในกล่อง สิบเก้า บาทเฮ้ย แล้วมันซื้อยังไงครับผมหลายคนก็สงสัยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับว่ามันซื้อกันยังไงแล้วก็ รหัสเนี่ยได้เลยนะครับสิบเก้าบาทบอกเลยว่าได้เลยนะนะครับย้ำว่าได้เลยนะครับผมไม่มีเกลือนะครับได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคก่อนเปิดคลิปกันเหมือนเดิมครับผมเราต้องไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับก็ได้สูตรจากน้องคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับกระโดดบนหัวคนสุ่มนะครับสามครั้งนะครับมาไม่รู้ว่าจะขึ้นบนหัวได้หรือเปล่าโอเคหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยนะครับจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยเขาบอกว่า ได้ผลเสือมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับพี่เห็นหลายคนแล้วสูตรเนี้ย นะดูซิว่าจะได้หรือเปล่าผลเสือ เรียบร้อยผลไอซ์มาเต็มๆครับผมไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้กระเป๋าพี่เต็มไหมเรียบร้อยเต็มสามผลเรียบร้อยครับผมโอเคไม่เป็นไรนะส่วนใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับสำหรับสูตร สุ่มผลปีศาจตึงๆนั่นเองนะครับส่วนโอ้โหผลไฟผลไฟสองแสนห้านะครับผลหลักล้านมีหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย ผลใหม่มาว่า ผลใหม่ผลใหม่ล้านห้าล้านห้ามาว่า ขออนุญาตซื้อเลยละกันมา นี่ผลใหม่ประมาณนี้เฮ้ยผลใหม่เปิดขายว่ะผลใหม่เปิดขายรีบมาจัดรีบมาจัดน้องๆรีบมาจัด เย็ดมาว่านี่ไง skill ครบทุก skill ครับตึงๆ พลังสไปเดอร์แมนโอเคประมาณนี้ทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าแล้วก็คลิปนี้เนี่ยพี่จะมาแจก Robux ฟรีๆกันด้วยนะครับแจกรัวๆในส่วนช่วงนี้นะครับเพราะว่าพี่ฉลองแปดแสน sub นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้พี่ก็แจกโค้ดไปเนาะใครที่ได้โค้ดไปก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูในเว็บ redshop กันเลยแล้วกันนะครับว่าดาบคู่โอเด้งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับมีโอกาสได้หรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วนเว็บ red shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ไม่รู้วิธีการสมัครสมาชิกเนี่ยก็กดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตรงนี้มุมขวาบนนะครับสมัครสมาชิกเสร็จเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่อั่งเปาติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาเข้ามาใครจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ขั้นต่ำสิบบาทนะครับทีนี้ก็จะมีหลากหลายราคาเลยไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหนึ่งบาทสิบเก้าบาทที่มาใหม่นะสต็อกเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไอ ดี เฮ้ย ไม่มีเกลือนะครับแล้วก็แอดมินเขาบอกว่าใส่รหัสดาบคู่นะครับ ไอ ดี ดาบคู่โอเด้งในกล่องสิบเก้าบาทเรียบร้อยนะครับแต่ไม่บอกจำนวนว่าว่าใส่ไปเท่าไหร่นะครับใครที่สุ่มได้แสดงความเป็นตัวตนเอ้ยแสดงตัวตนด้วยนะครับว่าใครสุ่มได้ด้วยนั่นเองนะครับผมใต้คลิปนี้เลยนะครับในส่วนดาบคู่โอเด้งเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพี่แจกสักสอง ไอ ดี แล้วกันนะครับเผื่อได้ดาบคู่โอเด้งพี่ก็จะแจกเลยเนาะในส่วนนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับถ้าใครไม่รู้วิธีการสมัครหรือว่าอะไรเนี่ยกดติดต่อเข้าไปนะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับไปสอบถามได้นะครับในส่วนวิธีการสมัครหรือว่าการเติมเครดิตอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับตอนนี้เขาฉลองสมาชิก เก้าหมื่น คนนะครับ เก้าหมื่น อ่า user นะครับก็คือเยอะที่สุดในไทยเลยในส่วนเว็บเว็บนี้นั่นเองนะครับย้ำว่าเยอะที่สุดในไทยเลยนะครับถ้าเป็นแสนเนี่ยเขาน่าจะฉลองอีกนะฉลองอีกนะครับแล้วก็ยอดจำหน่ายเนี่ยก็คือตอนนี้ สองแสนแล้วนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งหรือยังนะครับแต่เว็บนี้บอกเลยว่าตึงจริงได้แน่ได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูซื้อแจกเลยแล้วกันนะครับซื้อไปสอง ไอ ดี กดสั่งซื้อแล้วก็กดไปที่สองรหัสแล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับผมปุ๊บกดตกลงสองรอบปั๊บเรียบร้อยนะครับเป็นสอง ไอ ดี นี้เลย นะครับใครได้ไปก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับรหัสแรกเนี่ยเป็นอันนี้อ่าเดี๋ยวพี่แยกบนล่างให้อันนี้เป็นข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอันนี้ ส่วนรหัสที่สองอันนี้เป็นข้างบนนะครับผมนี่แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอันนี้โอเคนะครับสองรหัสนี้พี่แจกฟรีๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นดาบคู่โอเด้งหรือเปล่าก็เอาไปเปิดกันดูเข้าไปดูกันนะครับแล้วก็ใครที่ได้ไปก็อย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่านกันด้วยนะสำหรับใครที่ตามหาเผ่า วี สี่ อยู่นะครับเว็บนี้เขาก็มีเผ่า วี สี่ เหมือนกันสองร้อยกว่าบาทแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็จะมีแบบสุ่มเผ่า วี สี่ ห้าสิบเก้าบาทโคตรถูกนะหรือว่าจะเป็นเผ่ากูลสี่เก้าเก้านะครับดาบคู่โอเด้งได้เลยนะครับเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะครับมีผลพระผลเสือผลโมจิตื่นครบทุก skill ก็มีนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยละกันนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูในกลุ่มกันดีกว่านะครับอ่าตามที่พี่บอกเลยเนาะ ตอนนี้สมาชิกมีอยู่ สองหมื่นสี่พัน คนนะครับใครที่อยากเข้าก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นกลุ่ม แจก Robux ฟรีๆแต่ว่ามีกติกาเล็กน้อยต้องเข้าอยู่ครบในกลุ่มเนี่ยสิบห้าวันนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะได้ Robux กันเองนะครับเห็นไหม ใครเข้ามาแล้วเขาก็จะพิมพ์ไว้นะครับนี่เห็นไหมครบสิบห้าวันแล้วครบแล้วครับประมาณนี้นะครับแต่พี่สุ่มมาละหนึ่งคนเอ้ยพี่ลืมบอกว่าในกลุ่มเนี่ยพี่มีเปิดขายเสื้อนะครับที่พี่ออกแบบเองเลยนะครับนี่ราคาสิบ Robux นะครับเป็นเสื้อ King Fruit Wake Up เป็นเสื้อราชาผลตื่นนะครับออกแบบเองกับมือนะครับส่วนรายได้นะครับบางส่วนพี่ก็จะมาแจกในกลุ่มนี้แหละนะครับไม่เอาไปไหนนะครับผมโอเคทีนี้มาเดี๋ยวเริ่มแจกกันเลยดีกว่านะครับพี่สุ่มได้น้องคนนี้นะครับ ที เอ็น ไอ นะครับ ที อี ดี แอล นั่นเองนะครับมากดตกลงไปเลยแล้วก็ ใส่ไปหนึ่งร้อย Robux นะครับโอเค แจกไปเลยครับผมเรียบร้อยนะครับน้องคนนี้นะครับหนึ่งร้อย Robux ฟรีๆขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแจก Robux นะครับผมโอเคนะครับก็แจกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Robux แล้วก็แจกไก่ตันสิบเก้าบาทลุ้นดาบคู่โอเด้งนะครับโอ้โหเฮ้ยสิบเก้าบาทนะเว้ยนะครับแล้วก็เขามีกิจกรรมแจกผลถาวรด้วยนะครับในหน้าเพจเขาน้องเห็นเขาโพสต์ไว้นะครับก็พี่รีวิวไปตอนไหนเมื่อวานหรือเปล่านะครับที่ให้ไปดูคลิป TikTok ช่อง เว็บ redshop นะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์แฮชแท็ก red shop นะครับเว็บ red shop ไว้ใต้คลิปนั้นนะครับก็จะมีโอกาสได้ผลถาวรนั่นเองนะครับตามที่พี่สอนไปนั่นเองนะครับส่วนใครที่ไม่รู้วิธีสามารถไปดูในแฟนเพจเขาได้นะครับไปดูในแฟนเพจเขาได้เลยนะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเอ่อ warp ไปเกาะไปเกาะไปเกาะอะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่รู้ว่ากิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยเขาออกไปยังนะสำหรับลูกโป่งเนาะเดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อนละกันขอไปดูขอไปดูเอาออกไปยังเอ่ยบางคนก็เห็น เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยบางคนก็แบบเปิดร้านค้าปุ๊บมันก็จะของหมดอะไรประมาณนี้นะครับส่วนลูกโป่งยังไม่ออกนะน่าจะรออัปเดตใหญ่หรือเปล่านะครับอัปเดตใหญ่ที่อัปเดตเข้ามานะครับที่เปลี่ยน ยู ไอ ใหม่อะไรต่างๆใหม่นะครับบอกเลยว่าโคตรเถื่อนโคตรดีนะครับผมโอ้โหแบบพี่รอเลยอะแต่ว่าน้องๆใครที่โทรศัพท์ช้าเนี่ยพี่บอกเลยอาจจะกระตุกนะครับผมไม่แน่นะครับถ้าอัปเดตมาแบบนี้ ยู ไอ แบบโหดๆแบบนี้เนาะนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอจัดหน่อยละกันนะครับไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนั่ง trade ก่อนนั่ง trade ก่อนเหมือนน้องคนนี้เอ้ยนั่งผิดเหมือนน้องคนนี้เขาจะอยาก trade ว่ะมาจัดให้น้องเขาหน่อยละกันดูซิเขาอยากได้อะไรตอนนี้พี่มีผลอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ดูก่อนแล้วกันผลผลเสือไปผลเสือมาปั๊บมาดูน้องคนนี้เขาจะว่ายังไงครับเขาจะ trade กับพี่หรือเปล่ามามา spirit มา spirit control โอ้โหเต็มคาราเบลมังกรไอ venom มาดิยังไงยังไง <laughs> เอาออกก่อนเอาออกก่อนไม่กล้าไม่กล้าเอาไว้นานเดี๋ยวถ้าเล่นหลุดนี้จบไปนะหายเลยนะผลหายเลยนะเหมือนเขาไม่เอาอ่ะดูดิเอาผลกิโลไปผล <laughs> เฮ้ยมาว่ามาว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาผลไฟเฮ้ยผลไฟได้ผลไฟได้แล้วก็ผลนี้โอเคเฮ้ยเอาผล dark ผล dark ยังไม่ได้ครับผล diamond โอ้โหผล diamond ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับเอาผลแมกมาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผลพระผลพระโอเคอุ้ยทำไมไม่ได้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาผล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 อะไรดีเวนอมแล้วกันมาปึ๊บเอาหรือเปล่ากดพร้อมมาเลยครับน้องโอเคไม่เอาก็ไม่เอา <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมาสอนวิธีการซื้อไก่ตันสิบเก้าบาทตึงๆนะครับลุ้นดาบคู่โอเด้งนะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้ากันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ